สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้เราเดินทางมาที่วัดครูบาไก่นะครับครูบาไก่ผมก็ได้บูชานะครับ บูชารูปของท่านนะครับเพื่อจะได้โชคกลับไปนะครับผ้ายันรวยดีรวยเงินล้านนะครับผ้ายันรวยดีรวยเงินล้านนะครับ399 บาทนะครับ399นะครับ วันนี้นะครับผมก็อาศัยนะครับมาขอเลขนะครับ ขอเลขกับ พญานาคนะครับ พญานาคที่อยู่ด้านหลังนะครับ พญานาคที่อยู่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นพญานาคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวเลขนะครับ ซึ่งผมได้มีการจุดไปแล้วนะครับ จุดไปแล้ว แต่ว่าได้เลขอะไรนั้นท่านผู้ชมไปดูกันนะครับ เลขธูปนะครับ อยู่ที่วัดครูบาไก่นะครับ ย้ำนะครับว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ท่านที่ผู้ชมที่เข้ามารับชมนะครับ นี่ ของครูบาไก่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ไปดูกันว่าตัวเลขที่ได้นะครับ จะเป็นตัวไหนนะครับ เน้นย้ำนะครับ ก็ท่านใดเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับสำหรับตัวเลขนะครับตัวเลขธูปมันก็มีตัวเลขอยู่แล้วนะครับ ส่วนตัวผมเองผมก็ไม่ได้ทราบนะครับ แต่ว่าถ้าถูกก็รางวัลที่หนึ่งก็จะมาร่วมทำบุญกับท่านนะครับ ร่วมทำบุญกับท่านนะครับ ก็ มาวันนี้นะครับ ก็เป็นครั้งแรกนะครับ ที่เดินทางมานะครับ หลังจากที่เห็นหลายคนบอกว่าอยากให้มานะครับ อยากให้มา ก็เลยวันนี้ก็เดินทางมานะครับ ก็หวังว่าจะได้โชคกลับไปฝากท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ตัวเลขที่ได้นั้นเป็นตัวไหนนะครับ ตัวเลขที่ได้นั้นเป็นตัวไหนนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมนะครับผมได้มีการนะครับ จุดธูปแล้วนะครับ จุดธูปเสี่ยงทายนะครับ เดินทางมาวันนี้นะก็หวังว่า
เอากรอบนำเลยเป็น399ไอ้ชิ้นกับบูชา ไปให้เราเจอ
นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูธูปเสี่ยงทายกันนะครับ ว่าได้ตัวไหนนะครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับ เลขธูปที่ได้นะครับ เลขธูปที่ได้นะครับ ที่จุดนะครับ เราได้มีการจุดไปแล้วนะครับ นี่ท่านผู้ชมนะครับ ชอบไหมนะครับ ชอบหรือเปล่านะครับ16160ก็ได้169ก็ได้นะครับ หรือจะเป็น9669นะครับ ท่านผู้ชม เอาท่านใดชอบนะครับ ก็ลองลุ้นลองเสี่ยงดูนะครับ ย้ำนะครับ ย้ำนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ท่านที่เข้ามารับชมนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับ ตัวเลขก็ตามนี้นะครับ ตัวเลขก็ตามนี้นะสาธุนะครับ พึ่งพาบุญบารมีเจ้าที่เจ้าทาง ครับ มาก็ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆ169หรือมองดูอย่างหนึ่งก็เหมือน160นะครับ60 90 1619นะครับ1619เอ้า ทำไมหันหนีนะครับ โอ้ธูปหันหนีนะครับท่านผู้ชม หรือมันจะไม่ออกตัวนี้ อ้าว ออกแล้ว ออกแล้วแหละนะครับ แสดงว่าคนหลังมานี่ไม่เห็นนะครับ ธูปตัวนี้แสดงว่าได้แต่เรานะครับ ท่านผู้ชม ท่านให้แล้วนะครับ ให้แต่เรานะครับ169 91 90หรือจะ60นะครับ เอาใครชอบนะครับ เอาเลขธูปเสี่ยงทายก็ตามนั้นนะครับ ตามนั้นเลยนะครับ ท่านใดชอบก็ลองนำไปลุ้นไปเสี่ยงดูนะครับ ขอให้ท่านโชคดีนะครับ ที่เข้ามารับชมสำหรับคลิปนี้นะครับ